มีอีกท่านหนึ่งนะท่านมีประสบการณ์ด้วยตัวของท่านเองเลย เพราะว่าเมื่อทางเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลายท่านอาจจะเจอท่านนี้แล้วก็ได้นะคะเพราะท่านเดินทางมาด้วยจิตเมตตา ทำไมถึงว่าจิตเมตตาเหตุผลก็เพราะว่าท่านเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเอนไซม์นะคะแล้วก็ทดลองรับประทานด้วยตัวของท่านเองเนื่องจากท่านเนี่ยเป็นหลายโรควันนี้ท่านก็เดินทางมาด้วยนะคะขอเรียนเชิญคุณณรงค์กาญจนะโกศลค่ะท่านสาธารณสุขของเรานะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเอนไซม์ทั้งใหม่และเก่าทุกคน กับผมณรงค์กาญจนโกศล พอผมไปเช็คที่โรงพยาบาลหมอเช็คเลือดของผมแล้วไปถึงเจ็ดโรคครับ เช็คเลือดออกมา หลังจากกลับจากโรงพยาบาลผมก็เจอคุณรัชนีรัชนีเขาก็แนะนำว่าเออพี่ณรงค์ ไปเที่ยวจันทร์กันไหมไปฟังอะไรอะไรกันผมก็ว่าเออไปเพราะเห็นเขาเป็นแม่ไม้สวยด้วย ผมก็เลยตามเขามา บอกว่าอาจารย์โทษถ้ากางเกงมันหลวมก็กินเอนไซม์ อันนี้หลวมจริงๆครับผมน้ำหนักมาก่อนนี่เก้าสิบแปด ตอนนี้เหลือแปดสิบกว่าหลังจากทานเอนไซม์ ผมมานั่งฟังก็มีคุณป้าท่านหนึ่ง ท่านก็ขึ้นมาพูดไม่อย่างผมเนี่ย ท่านอายุแปดสิบกว่าซื้อที่ยี่สิบกล่อง โอ้ยเขาอายุแปดสิบกว่าก็ยังกลัวตายเนาะ และเราแค่หกสิบกว่าเอ้ากินก็กินผมก็เลยสมัครแล้วก็ซื้อ แต่การกินของผมไม่เหมือนคนอื่นเขาเพราะผมอยากหาย คืออยากหายประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งเงิน คือสามอาทิตย์ที่ผมกินเอนไซม์เนี่ยผมไม่ทานข้าวเลย เพราะฉะนั้นผมจะให้เอนไซม์เนี่ยมันเข้าทุกขุมขนของผมผมก็เลยไม่ทานข้าว ผมทานเอนไซม์สามอาทิตย์ ทุกโรคที่มีนี่ที่มีอยู่ในตัวผมเนี่ย ให้หมอเช็คเนี่ยหมดเลยครับทุกโรคไม่มี อยากรู้ไหมว่าผมเป็นโรคอะไร
อยากทราบค่ะ
หนึ่งตับแข็ง อันตรายไหมครับ โรคไต คอเลสเตอรอล เบาหวาน ความดัน โรคหืด โรคหืดนี่ทรมานที่สุดในชีวิตนะ คนเป็นมะเร็งก็ไม่เท่าไหร่หรอกเป็นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตาย ใช่ไหมฮะ แต่โรคหืดที่ผมเป็นมาตั้งแต่อายุสิบแปด จนกระทั่ง คิดดูว่าเป็นโรคหืดเนี่ยขนาดไหน เป็นทีก็จะชักแงแงแงไปหาหมอให้ออกซิเจนทุกที แล้วผมก็ไปที่ชลบุรี ก็ไปเจอคนก็มาแนะนำให้กินยา กินยาโรคหืด ผมก็กินมาก็ดีครับยาโรคหืดตัวนี้ดีมากๆเลยครับ และเวลานี้ยาโรคหืดตัวนี้ก็ยังอยู่กับผมอยู่ เพราะผมไม่มั่นใจเอนไซม์ หลังจากที่ผมกินเอนไซม์ปั๊บผมจะทิ้งยาตัวนั้นเลยครับ ไม่เคยกินไม่เคยแตะต้อง ผมกินมาตั้งแต่อายุสิบแปดจนถึงอายุหกสิบ ผมสามารถหยุดยาตัวนั้นได้ โดยเอนไซม์ครับ ผมตรวจเลือดเช็คเลือดเมื่อ วันศุกร์ ที่แล้ว หมอบอกว่าไม่มีอะไรเลย ผมดีใจผมประสบผลสำเร็จ แล้วนี่แม่ผมก็เพิ่งออกโรงพยาบาลมาตั้งแต่เมื่อวานนี่บอกแม่อยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจะให้กินตัวนี้ เพราะแม่เขาถามผมเขาเลี้ยงผมมาก็รู้ เออมึงทำไมมันดีขึ้นวะ กูไม่เห็นมึงเป็นอะไรเนี่ยมาก่อนนี่ดำปีเลยเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อมากูจะตากแดดดำเหมือนเดิม อ่ะคือผิวจะดีขึ้นหน้าตาก็จะดีขึ้น แม่เขาก็ถามผมถามนู่นถามนี่ คืนวะนี่ ผมแม่เขากลับจากโรงพยาบาลผมก็ไม่นั่งคุยกับแม่เพราะแม่ผมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เผอิญพระสามองค์มาเยี่ยม พระสามองค์นี่ก็นั่งอยู่องค์นึงเป็นมะเร็ง ผมก็พูดให้แม่ฟังอย่างงู้นอย่างนี้จะพูดให้ฟังไปชั่วโมงอะ พระองค์นั้นฟักกระตังมาเอาซื้อให้ด้วย พระนะครับ ฟักกระตังออกมาเลยแล้วบอกเอานี่โยม วันศุกร์นี่โยมไปซื้อให้ผมด้วยนี่ผมก็ให้เขาซื้อให้แล้ว พอพระท่านมาไม่ได้ผมบอกมาที่ท่านท่านมาไม่มา เพราะผมไม่คิดทำไงแต่ผมสงสารคนที่ป่วย อยากแนะนำให้เขาหาย ผมก็บอกกับพระว่าเหมือนพระนั่นแหละ ท่านเทศน์คนที่ฟังเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจมันก็แล้วแต่เขา พอพูดคำนี้เนี่ยนะพระฟักตังมาเลยให้ผมสี่พัน ให้ไปซื้อเอนไซม์ให้ดี เนี่ยเวลานี้ผมปลอดโรคผมสบายใจที่สุด โดยเฉพาะโรคหืดกับโรคเกาต์นี่ผมเชื่อว่าทรมานที่สุดในชีวิตผม แล้วโรคหืดนี่แน่นอนครับผมกล้าประกันเลย ว่าหายแน่นอนเพราะเวลานี้ผมไม่มีอาการทางหอบทางหืดแล้วก็ไม่กินยาทาง หมอกินแต่เอนไซม์ตัวเดียว โรคตับแข็งก็หายแล้วเช็คเลือดไม่มี โรคไตก็หายแล้วเช็คเลือดก็ไม่มี เบาหวานก็ไม่มีความดันก็ไม่มี นี่หมอนัดให้ผมไปเช็คเลือดอีกสองเดือน แล้วเดี๋ยวถ้าผมได้ผลมาแล้วผมจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ว่า ของผมนี่ไม่มีอะไรแล้ว อ่าอันนี้เป็นพิเศษสำหรับท่านผู้ชายนะที่อายุหกสิบ เป็นพิเศษนะครับ คือ กินเข้าไปแล้วนกเขานี่ขันนี่ วันนี้แฟนไม่มาวันนี้แฟนไม่มาถ้าแฟนมานั้นผมจะให้แฟนขึ้นมาเล่าให้ฟัง โอ้โห มึงนี่เข้าวัดเข้าวานะมึงนี่ว่า แก่แล้วมัวแต่มุ่นก็ไอ้เรื่องนี้เอ้าทำไมได้ก็มันขันนี่ว่า อันนี้เรื่องจริงนะเมื่อก่อนนี่กางเกงเนี่ยตัวนี้นุ่งคับปิ๊งนะ เนี่ยหลังจากกินเอนไซม์แล้วเนี่ยโอ้โหหลวมจะดึงด้วยเดี๋ยวมันหลุด แรกกางเกงในก็ไม่ได้นุ่งซะด้วย หลุดมาแล้วเป็นเรื่องเลย คือเมื่อก่อนนี้ผมน้ำหนักเก้าสิบแปด เนี่ยหลังจากกินเอนไซม์แล้วก็ตอนนี้เหลือแปดสิบกว่า
ทานมานานแค่ไหนแล้วคะเอนไซม์
สามอาทิตย์อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สี่ ผมไม่ได้กินข้าวเลยสามอาทิตย์
แล้วเวลาหิวแล้วคะ
แล้วเวลาหิวผมจะกินเอนไซม์ หรือหิวจัดๆนี่ผมก็จะกินกล้วยน้ำว้าคือเป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆไม่กล้วยน้ำว้าไม่มีกล้วยน้ำว้ากับชาวสวนนะเนาะมันต้องมีกล้วยน้ำว้า อย่างไม่หิวไม่มากกว่าสองลูกหิวมากกว่าสามลูก อันนี้อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สี่ผมก็เลยกินข้าวนะ แต่กินมื้อเดียวคือมื้อเที่ยง เช้าไม่กินเย็นไม่กินเพราะผมยังอยากหายอยู่ เพราะผมยังไม่มั่นใจ แต่หมอตรวจมันก็มั่นใจนะไอ้โรคที่หมอตรวจผมมั่นใจแต่ไอ้โรคอื่นแค่โรคเกาต์นี่ผมไม่มั่นใจ เพราะเป็นมานานเหลือเกินตั้งแต่อายุสิบแปดจนกระทั่งอายุหกสิบ และไอ้โรคนกเขาเนี่ยโอ้โหอย่าให้พูดให้ฟังเลยนะจะฟังไหมครับ
อยากฟัง
ท่านผู้ชายอยากฟังไหม ผมกินได้แค่อาทิตย์เดียวมันขันไม่หยุด เออ อันนี้เรื่องจริงนะครับมันขันไม่หยุดจนกระทั่งเมียรำคาญ แม่จะหลับจะนอนเพราะว่าเมียแฟนผมเนี่ยเขาเป็นคนขายปลาอยู่ตลาดสดห้วยตะท้อน จะเขียนป้ายหน้าร้านว่าคุณปุ้มเจ๊ปุ้มปลาสด ไม่เชื่อไปถามดูได้ จริงหรือไม่จริงเดี๋ยวหาว่าผมโม้ ผมไม่ได้โม้นะไม่ใช่สมรักคำสิง เผื่อท่านผู้ชายเขาสนใจเห็นเขา เออ เห็นเขามองตาปิบๆผมก็อยากจะคุยเรื่องนกเขาบ้างนะคนมีนกเขาอ่ะแหม คุณพี่ไม่มีนกเขาก็ไม่อยากคุย คือใครอยากหายเร็วๆนะครับประหยัดเวลาประหยัดเงิน ไม่ต้องทานข้าวนะครับไม่ต้องทานข้าว ผมกินอาทิตย์แรกสามอาทิตย์เนี่ย มื้อละสองซอง สองซอง เช้า เที่ยงก่อนนอนไม่กิน ผมกินเอนไซม์ไปทั้งหมดประมาณ แปดพันเจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย บาท ผมเข้าโรงพยาบาลอาทิตย์เดียวผมหมดหมื่นกว่า ผมกินเอนไซม์อาทิตย์สามอาทิตย์นี่อาทิตย์นี้เข้าอาทิตย์ที่สี่ แปดพันเจ็ดร้อยบาทยังไม่หมด ยังอยู่อีกประมาณครึ่งกล่องใหญ่ แต่ผมคิดว่าผมคงจะหยุดไม่ได้นะเอนไซม์ตัวเนี้ย เพราะเมื่อวานเนี่ย ผมไม่เคยกินข้าวใช่ไหมก็เริ่มกินข้าว เพราะแฟนทำอาหารให้กินเนี่ยมันอร่อย มื้อเที่ยงกินเข้าไปสองจาน ปวดท้อง นอนไม่หลับจับไข้ตอนกลางวันเนี่ยจับไข้ผมไม่รู้จะทำอะไร ซัดเอนไซม์เข้าไปสองซองหายแปลก อันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้โกหก เนี่ยมันปวดคือไม่ได้กินข้าวมาสามอาทิตย์ อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้เริ่มกิน มื้อเที่ยงหนึ่งมื้อ อันนี้เรื่องจริงนะถ้าไม่หาย เป็นโรคอะไรไม่หายถ้ากินไม่อย่างที่ผมแนะนำไม่หายมาเอาตังค์คืนที่ผมได้ อันนี้ผมกล้าประกันขนาดนี้นะครับ และอยากหายเร็วต้องไม่ทานข้าว อยู่ได้กินเอนไซม์อยู่ได้ สองซองนี่อยู่ได้มื้อหนึ่งสองซอง อยู่ได้เนี่ยผมอยู่ได้ ใครมีอะไรสงสัยเชิญถามได้เลยนะครับไม่ว่า วันนี้หรือวันไหนๆเจอหน้าผมที่ไหนถามได้
ค่ะขอบคุณท่านมากนะคะ เห็นไหมคะผู้ที่ไม่อยาก ทำธุรกิจนะไม่หวังเงินเป็นสิ่งตอบแทนเห็นไหมคะแต่จากใจก็เหมือนกับหลายๆท่านที่มาวันนี้แหละค่ะที่มายืนพูดยืนคุยยืนเล่าประสบการณ์ทุกคนไม่ได้ รับเงินจากบริษัทหรือค่าว่าจ้างใดๆทั้งสิ้นนะคะเหมือนกับบีนี่แหละอุตส่าห์เดินทางจากจังหวัดระยองนะคะเดินทางมา